สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่หนึ่งพฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ถึงแม้ว่าช่วงกลางคืนราคาทองคำทะลุ สองพัน ดอลลาร์ขึ้นไปได้ แล้วก็ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แต่ในที่สุดก็มีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ลดลง สิบเอ็ด ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองคำลดลงจากแรงเทขายทำกำไรนะคะ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เกือบ สองร้อย ดอลลาร์แล้วนะคะ หลังจากที่เกิดสงคราม และถ้าเกิดไม่ได้แบบมีข่าวอะไรที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ก็แรงเทขายที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องเรื่องโดยปกตินะคะ สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังรุนแรงอยู่ อิสราเอลยังโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มฮามาสอยู่ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ ทองคำก็เลยมีแรงเทขายออกมา เมื่อวานเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วย นะคะ ก็ทำให้กดดันราคาทองคำ เมื่อคืนสหรัฐเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม ตัวเลขลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสองจุดหก แต่ก็ดีกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะออกมา หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นักลงทุนรอติดตามการประชุมเฟดในคืนนี้เป็นหลัก ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นิ่งๆถือครองทองเท่าเดิมค่ะ คืนนี้ตีหนึ่งติดตามการประชุมเฟดนะคะ เป็นการประชุมครั้งที่เจ็ดของปีนี้แล้ว คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยน่าจะแตะอยู่ที่ระดับเดิมก็คือ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญช่วงตีหนึ่งครึ่งติดตามการแถลงของประธานเฟดเจอโรมพาเวลนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยท่านให้ความเห็นที่เป็นสายเหี่ยว บอกว่ามีภารกิจต้องต่อสู้กับเงินเฟ้อ เงินเฟ้อยังสูงอยู่ เป็นการส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะคะ แต่ตลาดก็ประเมินว่าการประชุมเฟดในครั้งนี้ แล้วก็การประชุมเฟดในครั้งสุดท้ายของปีนี้เฟดคง ตัดสินใจไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ดอกเบี้ยอาจจะยุติที่ตรงนี้นะคะ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าอัตราเงินเฟ้ออาจจะเร่งตัวสูงขึ้นในเดือนตุลาคมจากสงครามเนี่ย เป็นไปได้ที่เฟดอาจจะจำเป็นต้อง ตรึงดอกเบี้ยในระดับที่สูงเนี่ยยาวนานมากขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยลบนะคะใน ในระยะถัดไปละกัน ตอนนี้ตลาดก็ยังให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องสงครามอยู่ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศคืนนี้ สาม ตัวสำคัญนะคะ หนึ่ง การจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง สอง จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ เก้าจุดสองเจ็ด ล้านตำแหน่งนะคะตัวเลขตรงนี้ปกติออกมาถือว่า แย่นะคะแล้วก็ลดลงติดต่อกันมาหลายเดือนแล้วเคยช่วยหนุนราคาทองคำ เพียงแต่ว่ารอบนี้มันจะมีประเด็นอื่นๆที่แบบมากระทบทองคำมากกว่าตัวเลขตัวนี้ ส่วนตัวเลขสุดท้ายดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนตุลาคมของ ไอ เอส เอ็ม ตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวที่ สี่สิบเก้า ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิค เริ่มมีการปรับฐานแล้ว จากเครื่องมือทางเทคนิคระยะสั้น Modified Stochastic ส่งสัญญาณขายเมื่อวานนี้นะคะระวังว่าทองคำอาจจะปรับตัวลงได้ต่อ แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ สองพัน ดอลลาร์ค่ะ ราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสี่พัน ถ้วนไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ แนวรับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท แล้วก็ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนวโน้มราคาทองคำเริ่มปรับตัวลง ขายทำกำไรเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง Gold Future Gold Online Future ขายออกไปก่อนนะคะ Gold Future แนะนำนะคะ เปิดฝั่งขายได้ถ้าเห็นเข้าใกล้ สองพัน ดอลลาร์ Cut Loss เนี่ยประมาณ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะคะ Gold Online Future ก็พรีเมียมไป ประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ บวกขึ้นไป สำหรับเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า ยี่สิบเอ็ด สตางค์อยู่ สามสิบหก บาท สิบเอ็ด สตางค์ จากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมานะคะ แล้วก็ทิศทางเงินบาทน่าจะวันนี้น่าจะอ่อนค่าลงต่อ นะคะ เมื่อคืนเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเยอะด้วยนะคะ แนวรับ สามสิบหก บาท แนวต้าน สามสิบหก บาท ยี่สิบหก สตางค์ สำหรับ ยู เอส ดี Future นะคะ แนวรับ สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาท หก สตางค์นะคะ แนะนำเปิดฝั่งซื้อได้นะคะ เห็น สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ ทิศทางเงินบาทที่ ทิศทางน่าจะอ่อนค่าลงนะคะ ฝั่งซื้อมีความได้เปรียบทีเดียว ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ